รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับมาเติมสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกันเช่นเคยครับวันนี้วันศุกร์แล้วยังอยู่กับน้องเมทัลอยู่นะครับคุยกันเรื่องเกี่ยวกับหินปูนมาตลอดสัปดาห์เลยเป็นไงบ้างครับน้องเมทัลครับ
ได้รับความรู้ไปเต็มๆแล้วก็จะปฏิบัติตามค่ะเพราะว่ากลัวค่ะ
ครับ ครับนะไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามของฟันอย่างเดียวเท่านั้นยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเหงือกและฟันแล้วก็สุขภาพร่างกายอีกด้วยนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์เช่นเคยเรามีเมนูสุขภาพมาฝากกันครับแต่ก่อนอื่นต้องเช็คกับน้องเมทัลก่อนนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
skill ในการทำอาหารของน้องเมทัลเนี่ยนะครับเต็ม5ดาวเมทัลให้ตัวเองกี่ดาวดีครับ
3 ดาวครึ่งแล้วกันค่ะ
โอเคนะ มีเมนูประจำตัวอะไรบ้างไหมครับ3ดาวครึ่งนี่ต้องระดับว่าพอทำเลี้ยงเพื่อนได้แหละใช่ไหม
พอได้ค่ะพอได้ พอทำได้ค่ะ
ครับ
แต่หนูก็จะได้ skill จากคุณแม่อาหารไทยอะค่ะจะเยอะ
อ๋อเหรอโอ้ยากนะอาหารไทยเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่า ช่วงนี้ healthy trend มาแรงใช่ไหมคะหนูก็แอบไปเปิดดูไอ้พวกที่ เขา
Clean food healthy food
ใช่ก็เพราะว่าหนูชอบทานผลไม้บางทีเราก็เบื่อที่จะทานแบบเดิมๆแล้วก็เอามาปั่นนู่นผสมนี่ดีค่ะ
ได้เลย ครับ งั้นเมนูนี้เหมาะกับน้องเมทัลมากๆเลยครับ Green Smoothie Bowl ครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมนูนี้น่าทานไหมครับ
โหย น่าทานมากเลยค่ะเมนูนี้แถมยังทำง่ายด้วยอย่างนี้เมท่าน่าจะทำได้แน่นอนเลยค่ะ
ถูกใจสาวๆที่รักสวยรักงามแล้วก็รักสุขภาพแน่ๆนะครับเห็นเลยนะครับว่าเมนูนี้นะครับนอกจากจะน่ารับประทานแล้วนะครับดีต่อน้ำหนักของเราดีต่อสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับยังสำคัญมากๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพเหงือกและฟันรวมไปถึงเรื่องหินปูนด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืมจริงเหรอคะ
นะครับเพราะสุขภาพฟันของเราเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพฟันและปากก็คือการรับประทานพวกอาหารที่มีกากใยนี่แหละกากใยต่างๆนี่แหละครับคือการขัดฟันโดยธรรมชาติเคี้ยวผักบ่อยๆเคี้ยวผลไม้บ่อยๆก็เป็นการลดปัญหาหินปูนไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเรียกว่าตลอดสัปดาห์ได้รับสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพกันเต็มที่เลยนะครับอยากให้น้องเมทัลฝากนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเมทันก็อยากจะฝากให้ทุกคนเหมือน balance ชีวิตตัวเองให้ดีอย่าไปตามเทรนด์ซะว่าอุ๊ยช่วงนี้เขายก weight กันนู่นนี่นั่นแต่คุณต้องดูด้วยว่างานที่คุณทำบางทีอาจจะเหนื่อยมากเลิกดึกแล้วแต่คุณมีวิธีอย่างไรที่จะดูแลตัวเองให้เหมาะสมกับ ชีวิตประจำวันของเรา
เทรนด์การดูแลสุขภาพนะครับเป็นเรื่องดีก็จริงครับแต่อย่าลืมนะครับอย่าตามเทรนด์มากเกินไปจนลืมดูตัวเองด้วยล่ะครับความพอดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับส่งท้ายวันนี้ครับน้องเมทัลครับมีผลงานอะไรให้กับพวกเราติดตามกันบ้างครับ
ก็จะมีละครเวทีขอพบในฝันนะคะสุนทราภรณ์
ครับ
The Musical ค่ะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ แล้วก็จะมีร้องเพลง
ครับ
กับวงคุณพ่อหลังร็อกเคสตราค่ะ ก็มีความสุขมากเลยได้ร้องเพลงสากลที่เราชอบในยุคเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้โหครับมีทั้งผลงานเพลงและก็ผลงานละครเวทีด้วยเนาะนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับพบกันใหม่นะครับกับรายการ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dr.Smith ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติทางช่องวันแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คุณมีนัดกับ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ